สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ข่าวสำคัญ ครอบครัวชาวต่างชาติพบเจอโชคร้ายติดต่อกันกองตรวจคนเข้าเมืองร่วมมือกับมูลนิธิการกุศลช่วยเหลือซูมายุคิสโทชิพาคุณสำรวจไต้หวันอย่างลึกซึ้ง วงดนตรีไต้หวันแนงคลังสร้างเสียงดนตรีอินโดนีเซียข้ามวัฒนธรรม สิ่งที่พ่อแม่ต้องรู้เกี่ยวกับสัญญาณเตือนและมาตรการป้องกันโรคมือเท้าปาก โปรดรับชมรายงานด้านล่าง ครอบครัวชาวต่างชาติพบเจอโชคร้ายติดต่อกันกองตรวจคนเข้าเมืองร่วมมือกับมูลนิธิการกุศลช่วยเหลือครอบครัวชาวต่างชาติใหม่ในเมืองไซอาชุอีประสบปัญหาไม่คาดฝันหลายครั้งติดต่อกันเริ่มจากนางเหวินชาวต่างชาติที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ต่อมาลูกสาวของเธอที่เรียนประถมก็ลื่นล้มและแขนหักจากนั้นสามีของเธอก็ประสบอุบัติเหตุที่ทำงานจนจมูกเบี้ยวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ครอบครัวที่ยากจนอายุตกอยู่ในวิกฤตเมื่อสถานีบริการในเขตจงฮัวของกองตรวจคนเข้าเมืองและมูลนิธิช้าง วาย ยู เอ็น จี เอฟ เอ ทราบถึงเหตุการณ์นี้จึงได้ดำเนินการช่วยเหลือทันทีและมอบเงินช่วยเหลือด้านการแพทย์จำนวน สามหมื่น ดอลลาร์ไต้หวันเพื่อช่วยให้ครอบครัวผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ความร่วมมือนี้แสดงถึงความห่วงใยและความอบอุ่นของสังคมและหวังว่าจะมีคนหันมาให้ความสนใจครอบครัวชาวต่างชาติมากขึ้น ซูมายุคิสโทชิพาคุณสำรวจไต้หวันอย่างลึกซึ้งเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นให้มากขึ้นกรมการท่องเที่ยวของไต้หวันได้เชิญซูมายุคิสโทชิมารับหน้าที่เป็นทูตการท่องเที่ยวประจำปีโดยหวังว่าจะผ่านประสบการณ์ส่วนตัวของเขาเพื่อส่งต่อเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของไต้หวันให้กับชาวญี่ปุ่นการถ่ายทำโฆษณาครั้งนี้ใช้เวลา หก วัน ห้า คืน ซึ่งเขาได้ลิ้มรสอาหารไต้หวันสุดคลาสสิกและเยี่ยมชมไร่ชาที่อลิแชนเพื่อเก็บและทำชานอกจากนี้ความงดงามของซันมูนเลคยังทำให้เขาประทับใจมากเขาได้ลองขับเรือสำรวจทะเลสาบสัมผัสกับความงามอันบริสุทธิ์ของธรรมชาติโฆษณาใหม่นี้จะเปิดตัวที่ญี่ปุ่นในเดือนพฤศจิกายนและกรมการท่องเที่ยวยังวางแผนจัดกิจกรรมที่เป็นรูปธรรมหลายรายการเพื่อกระตุ้นให้ชาวญี่ปุ่นเดินทางมาเที่ยวไต้หวันมากขึ้นและสัมผัสกับความมีชีวิตชีวาและเสน่ห์ของประเทศนี้ด้วยตัวเองวงดนตรีไต้หวันนังคลังสร้างเสียงดนตรีอินโดนีเซียข้ามวัฒนธรรมวงดนตรีนังคลังของไต้หวันซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องดนตรีไม้ไผ่อินโดนีเซียที่เป็นเอกลักษณ์ได้นำเสนอประสบการณ์ดนตรีที่ไม่ธรรมดาให้กับผู้ฟังวงดนตรีนี้ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบเก้า สมาชิกวงมาจากหลากหลายวัฒนธรรมโดยใช้ดนตรีเพื่อแสดงให้เห็นถึงการหลอมรวมวัฒนธรรมหลากหลายวงดนตรีนี้มุ่งเน้นการสร้างและส่งเสริมเพลงพื้นเมืองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเพลงพื้นบ้านของไต้หวันโดยผสมผสานศิลปะการทำไม้ไผ่ของไต้หวันเข้าไว้ในบทเพลงพวกเขาได้รับเชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมวัฒนธรรมสำคัญหลายรายการในประเทศเช่นการแสดงปิดงานเดือนอนอินโดนีเซียที่พิพิธภัณฑ์พระราชวังแห่งชาติสาขาใต้งานเทศกาลผู้อพยพนานาชาติพิงดุงและงานเทศกาลโคมไฟไต้หวันโดยได้รับความชื่นชอบจากผู้ชมอย่างมากสิ่งที่พ่อแม่ต้องรู้เกี่ยวกับสัญญาณเตือนและมาตรการป้องกันโรคมือเท้าปากเมื่อเข้าสู่ฤดูกาลเปิดเทอมการระบาดของโรคมือเท้าปากยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแพทย์เฉพาะทางด้านกุมารเวชศาสตร์ได้เตือนพ่อแม่ว่าหากเด็กเล็กมีอาการไข้แผลในลำคอหรือมีตุ่มพองขึ้นที่มือเท้าและก้นควรพาไปพบแพทย์ทันทีเพื่อตรวจสอบว่าเป็นโรคมือเท้าปากหรือไม่แม้ว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่จะสามารถหายได้เองภายใน สี่ ถึงสิบสี่ วันแต่ผู้ป่วยบางรายโดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงเช่นเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรืออัมพาตเฉียบพลันซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้มาตรการป้องกันโรคมือเท้าปากที่สำคัญที่สุดคือการรักษาสุขอนามัยที่ดีเช่นล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากหลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มและทำความสะอาดสภาพแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอนอกจากนี้หากมีเด็กเล็กในบ้านควรรีบพาไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปากโดยเร็วที่สุดเพื่อปกป้องสุขภาพของเด็ก